โอเคแล้วครับผมสวัสดีคนดูที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับอยู่กับผมเอง Lumiair นะครับผมนะก็ผม stream ทุกวันนะครับเวลาหนึ่งทุ่มจนถึงสี่ทุ่มนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นด้วยกันนะครับสามารถเข้ามาเล่นด้วยกันได้นะครับผมนะก็อย่าลืมมาเล่นด้วยกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันนะครับผมนะโอเคไปชมความสนุกในตัวเกม กันได้เลยนะครับ กราบสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผมเอง Lumiair ในวันนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกมของ Toilet Tower Defense นั่นเองนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวเจ้าตัวของ อ่าตัวนี้นะครับ Helicopter Man นั่นเองนะครับซึ่งเนี่ยผมได้ทำการไปสุ่มมานะครับแล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มานะครับก็ไปแอบเล่นมานะ ก็เป็นตัวระดับ Epic นะครับก็ไม่รู้แน่ใจว่าตัวมันโกงหรือเปล่านะครับสำหรับตัวนี้เนาะ ก็จากที่ผมไปดูคลิปมาเนี่ยตัวนี้ก็ใช้ได้เลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวนี้กันนะครับว่าตัวเนี่ยมันดีหรือเปล่านะครับผมนะ โคตรตึงนะครับ โอเคก็ตอนนี้เนี่ยมีระบบใหม่เข้ามานะครับเป็นระบบ trade เนาะเราสามารถ trade ตัวได้นะครับเนี่ยเราเราไปกับเจ้าเสื้อแดง อืม เบคอน กระโดดหน่อย อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปกับเจ้าเบคอนเนาะเอ้า ไปด้วยไม่ได้หรอคือไปด้วยไม่ได้อ๋อหืม หืม ดู ไปด้วยไม่ได้แน่ กดเลย ช้าไปแล้วไอ้เบคอนเอ้ย ไป โอเคเข้ามาแล้วนะครับเรามากับเจ้าเบคอนเนาะดูดิว่าเราจะไม่ไหวไหมแล้วครับตานี้เนาะไม่รู้จะไหวไหมหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราวางตัวตังกันก่อนเลยละกันนะครับทุกคน อันนี้จะเป็นตัวตังนะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันเด้งตังยังไงนะครับในเกมนี้เนาะ ห้าสิบหรอมันคิดเป็น wave หรือเปล่าวะทุกคนนี่ผมก็ไม่แน่ใจว่ะ มันคิดเป็น wave หรือเปล่าวะทุกคนแบบว่า wave ละเท่านี้เท่านี้เท่านี้ อันนี้ไม่แน่ใจนะ เอามาน้อง โอ้โห มึงจะรอดไหมเนี่ยนี่ จะรอดไหมนี่ โอเคเรารอตังค์นะครับ skip ไปก่อน เดี๋ยวรอตังค์ก่อนเลยทุกคนมาละเดี๋ยวเรียกละผมเห็นคนเขาวางกันตรงเนี้ยไอ้ผมแม่งวางตรงนี้เลยแหวกไงแหวกเฮ้ย อ๋อนี่มันจะออกมันจะตัวละครมันจะออกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่เนาะ นี่โคตรเท่นะครับ โอเคเท่จัดนะครับแล้วก็ตัวละครเนี่ยก็จะบินบินอย่างนี้เนาะ สำหรับ Helicopter Helicopter นั่นเองนะครับ โอเคนะครับดูก่อนนะครับว่าเราวางเงินได้กี่ตัว สี่ อ๋อ อ๋อเราวางได้สี่ตัวนะครับเดี๋ยวผมอัพ Helicopter ต่อนะ อัพขั้นแรกนะครับอยู่ที่สามร้อยนะครับตุ้มนะครับ damage เนี่ย เด้งขึ้นไปเท่าไหร่วะเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีเลือดด้วยนะครับแล้วมันก็สามารถทำ damage ได้ด้วยนะดูดิมันยิงปืนเห็นปะ โคตรเท่ <laughs> ยิงปืนแบบตึงๆว่ะทุกคน โอเค อัพเข้าต่อไปตุ้มนะครับ มันจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ป่าวะถ้าที่ผมดูเนี่ยมันจะเปลี่ยนรูปลักษณ์นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ นี่ตอนนี้เลือดห้าร้อยแล้วนะตัวนี้ ดูดิมันจะเสกมาเมื่อไหร่นะครับ เออแล้ว Helicopter ผมมาได้กี่ตัววะ อ๋อวางที่สองตัวเอ้ยมาแล้วทุกคนนี่ มาแล้วนี่เปลี่ยนหน้าเป็นเอ่อเจ้าตัวอะไรวะเนี่ย เปลี่ยนเป็นอะไรไม่รู้นะครับทุกคนดูดิ เลือดก็หนึ่งพันนะครับแล้วก็มี damage ไหมอ่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ะทุกคน ไม่แน่ใจว่า damage เท่าไหร่นะครับอันนี้อันนี้เลือดอันนี้เลือด damage ห้าร้อยป่ะอันนี้ ดี พี เอส เนี่ย damage ห้าร้อยนะครับ ตัวนี้ยิงห้าร้อยเลยนะตัวนี้ เลือดหมอนอยู่ที่เท่าไหร่วะโอ้เริ่มมันอยู่ที่พันกว่าพระเจ้ายิงห้าร้อย ก็น่าจะได้อยู่มั้งทุกคนโอเคอัพเข้าต่อไปตุ้มนะครับ ตอนนี้โอ้โหเลือดเด็กเป็นหมื่นเลยดูดิโอ้โหมันตึงเกินไปปะ ตึงเกินทุกคนเดี๋ยวลองวางอันนี้อันหนึ่งนะครับ ไปอ๋อวางได้สองอันนะครับทุกคน โอเค ผมชอบนะผมชอบไอ้อะไรที่มันเสกมอนได้นะครับนี่มาแล้ว มาแล้วเลือดเท่าไหร่เนี่ยเอาเลือดห้าพันเหรอ เอาเลือดห้าพันนะครับทุกคนเข้าใจผิดนิดนึงขออภัยขออภัยยังใหญ่หลวงนะครับ เฮ้ยน้องมึงไปช่วยกูด้วยดิมึงช่วยกูสักทีเถอะ เออ น่าจะไหวไหวหรือเปล่าวะทุกคนเอามัน ยิงมัน บุ้ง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 ยิงมันยิงมันโอเคไหวอยู่ทุกคนอัพอัพเข้าต่อไปนะครับอยู่ที่พันห้านะตุ้มโอเค max แล้วนะครับ เจ้าตัว Helicopter นะครับ max เนี่ย damage นะครับอยู่ที่ สองพัน นะครับเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะเลือดในการเสกมอนนั่นเองนะครับนี่โอ้ยโอ้โห เป็นตัวเลเซอร์ว่ะทุกคนโอ้จิ้ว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 โคตรเท่ ต้องบอกเลยว่าเป็นอะไรที่โคตรเท่นะครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องแบบ ขออนุญาตเก็บอยู่ใกล้ชิดอะใกล้ชิดแล้วก็ cap อะไม่รู้ cap ทันหรือเปล่า ปั๊บทันหรือเปล่าวะทุกคน เดินเร็วจัดนะครับทุกคนนี่มันก็จะเดินเดินเข้าบ้านเลยนะเจ้าเจ้าตัวเนี้ยนะครับ โอเคนะครับขออภัยด้วยนะครับอาจจะนั่งแคปอยู่นะก็ไม่รู้จะแคปทันหรือเปล่าโอเคอัพต่อ โอเค max สองละ อัพได้แค่นี้ว่ะเดี๋ยวผมลองอัพตัวตังดูดิว่ามันอัพได้กี่คัน โอ้โหได้หลายคันอยู่เว้ยทุกคนตัวตัง แค่มีนี่ผมก็น่าจะแบบไหวชิวละทุกคนเนี่ยตัวนี้น่าจะไหวชิวแล้ววะ น่าจะสบายๆว่ะทุกคน โอเค นี่ตัวตึงนะครับนี่เรียกมาสองตัวแบบตึงๆอยากเรียกได้สักไล่ๆตัวว่ะทุกคนผมอยากแบบสแปมวางสักสิบตัวอย่างเงี้ย <laughs> แต่ทำไม่ได้ว่ะทุกคน น่าจะทำไม่ได้ว่ะ อืม แต่ตัวดีนะตัวดีผมชอบมากเลย นะครับ นี่เทจัดเดินแบบตึงๆเลือดก็เยอะอะไรก็เยอะโอเคนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราอ่า speedrun ไปตอนที่บอสมาเลยแล้วกันนะครับจะมาดูกันว่าตัวผมเนี่ยมันจะฆ่าบอสได้หรือเปล่านะครับมันจะเร็วไหมเนาะโอ้ยอันนี้ตัวใหญ่ๆนะครับก็ไหวอยู่นะครับตอนนี้ตอนนี้ก็ wave อยู่ที่ wave สิบเก้าแล้วนะก็ค่อนข้างเร็วนะครับ ก็ผมให้ปล่อย skip ไปนะครับ คือเลือดมอนเนี่ยมันเยอะมากเลยนะดูดิ หมื่นห้าเลยนะทุกคน โคตรดีอ่ะแล้วมันก็มี damage ด้วยอ่ะคือแบบเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับตัวนี้เนาะโคตรคุ้มเลยผมว่าแบบ ควรหานะสำหรับต้นเกมเนาะ ผมมองว่าแม่งโคตรจริง โคตรดีดูดิเลเซอร์แม่งทะลุไปตรงนี้ได้ด้วย <laughs> โอ้โหโคตรตึงนะครับทุกคน อ่าผมไม่แน่ใจว่ามีกี่ wave นะเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับน่าจะมีประมาณ wave ยี่สิบนะครับ ดูดิว่าบอสมันจะออกมาหรือเปล่านะครับทุกคน มา ตอนนี้เราเจอไอ้เข่านะครับไอ้เข่า เข่าไม่รักผมแต่ผมนะรักเข่าไม่ใช่นะครับอันนี้โทษที <laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวรอดูเลยแล้วกันนะครับว่ามันจะโผล่มาหรือเปล่านะจ๊ะเออคือแล้วก็ไอไอไอเลือดมันเนี่ยสามารถชนมอนได้ด้วยนะเฮ้ยมาแล้วบอสมาแล้ว big boss จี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 ดูดิตุ่มเห็นไหมเห็นปะโอ้โคตรดีอ่ะดู มันแบบเอามันเอาเลือดเป็นพลังโจมตีด้วยด้วยทุกคนแล้วมันก็มี damage ของมันด้วยโอ้โหโคตรตึงนะครับโอเคตอนนี้ก็ชนะมาแล้วนะก็ผมมาเล่นในโหมดง่ายนะครับก็มาลองดูแบบชิวๆเนาะ นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองนะครับในสลับตัวนี้เนาะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเกม Toilet Tower Defense นั่นเองนะครับนะแล้วก็ชอบก็อย่าลืมกด Like นะครับกด sub นะครับก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาเล่นตัวอะไรก็ ติดตามรับชมกันด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับบ๊ายบุย